มาได้ครับ กินข้าวเที่ยงนำกัน อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหอมๆครับวารินชำราบอุบลครับ นี่ตับหอม เนื้อตุ๋นนะครับเอ้ย เอ็นแก้วก็มี ลูกชิ้น ขอบกระด้ง ขอบกระด้งก็มีเนื้อเตื้อตุ๋นอืม มาที่นี่สั่งเลยนะครับเกาเหลา เกาเหลาเนื้อตุ๋นพิเศษข้าวสวยหนึ่งจาน อือ อยากให้สายเนื้อตุ๋น มาลองชิม แซ่บหลาย อืมพี่น้อง ไส้อ่อนด้วยครับ ไส้อ่อน ผ่านมาอุบลนะครับลงสนามบินอุบล ร้านห่างจาก สนามบินไม่ถึงห้านาทีครับอืม อืม อืม น้ำซุปหอมมาก สายเนื้อตุ๋นไม่ควรพลาดครับ เกาเหลาเนื้อตุ๋นพิเศษ รวมทุกอย่าง ข้าวสวยหนึ่งจานกระเจี๊ยบหนึ่งแก้ว พี่น้องมึง มึงตับ มีตับด้วย มีตับด้วย อืม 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 แบบแซ่บพี่น้อง มาอุบลมาทานนะครับ สายเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นอร่อยอร่อยน้ำซุปหอมๆ อืม ลูกชิ้นพี่น้อง อืม เนื้อตุ๋นแซ่บๆมาเด้อใครอยากกินเนื้อตุ๋นแซ่บๆมาเลย อืม อืม ไส้อ่อนไส้อ่อน ไส้อ่อนก็มี อืม โอ้แซ่บหลายพี่น้อง อืม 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 พี่บูลอยู่ข้างโลตัส วารินอยู่จอนนี่แซ่บด้วยครับ อุบล ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น บอกเลยว่าหอมและอร่อยมาก อืมสายเนื้อตุ๋นไม่ควรพลาด อืม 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 อืมอืมพี่น้อง ใส่อ่อนใส่อ่อน ใส่อ่อนพี่น้องอืม ได้หลายแห้ง พิเศษรวมทุกอย่างอืมเนื้อตุ๋น ได้แบบหลาย อืมอืม อืม อืมเอ็นแก้ว เอ็นแก้วพี่น้องอืม อืม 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 อยากให้ลองมาชิมนะครับ นุ่มปุ๊บอืม เอ็นแก้ว อืม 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 แซ่บเนื้อออกเลย อืมอ่ะผ่านมาอุบลราชธานีครับมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น นะครับอร่อยอร่อยนะครับ เกาเหลา ร่วมทุกอย่างพิเศษข้าวสวย จังสีเลยสวัสดีครับ